สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ พบกันยาม สายๆนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเวลาประมาณสิบโมงกว่าแล้วนะคะ ที่หนูออกมาสวน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพาชมบอนสีสวยๆ หลากหลายสายพันธุ์เช่นเดิมเลยนะคะ จากที่ช่วงนี้นะคะ ฝนตกทุกวันนะคะ ใบบอนก็จะสะอาดนิดหนึ่งนะคะ เหมือนได้ช้าล้างหน้าใบ ก็ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะพาไปชม หลากหลายสายพันธุ์ทั้งต้นแม่แล้วก็ต้นลูกเลยนะคะ ก็ถ้าต้นไหนมีแบ่งหนูก็จะแจ้งราคาไว้นะคะ หรือว่า เดี๋ยวจะพาไปชมสี่นิ้วอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่วันนี้ก็จะเป็นไซส์ต้นลูกมาแบ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ ค่ะสำหรับ ที่สวนนะคะจะมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครสนใจก็สามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ตลอดเลยนะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนในไลน์กันไว้ก่อนได้ หรือว่ามี Facebook ก็สามารถเข้าไปเพิ่มเพื่อนกับพ่อไว้ได้นะคะสวนสานิตบอนสีพิจิตรนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศในสวนนะคะ ก็ไม้ส่วนใหญ่แล้วจะหล่อน้ำไว้หมดเลยนะคะ ทุกกระถางนะคะ ถ้ากระถางไหนไม่ได้หล่อก็คือเตรียมจะไปผ่าหัวนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่หล่อน้ำมันจะยุบลงนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหยาดฝนนะคะหยาดฝน ใบยาวนะคะหยาดฝน กับบวรรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นทรงใบคล้ายๆกันนะคะ ใบยาว แต่ว่าหยาดฝนเนี่ยเขาจะออกขอบเขียวนะคะ แล้วก็พื้นออกเขียวกว่านะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเห็นสองแบบก็จะเห็นความแตกต่างกันเลยนะคะ สำหรับหยาดฝนตอนนี้ก็ยังมีแบ่งอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะไก่อมรินทร์เดินมาเจอพอดีเลยนะคะไก่อมรินทร์นี่เขาเป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กๆหน้าตาเขาจะเขียวเลยนะคะ เขียวทั้งใบนะคะ ก็เวลาโตเนี่ยค่ะ สามารถกัดชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแบ่งต้นละแปดสิบนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ อันนี้ยักษ์กูเปลันนะคะ ยักษ์กูเปลัน นี่ ใบอาจจะมอมๆนิดนึงนะคะนี่ค่ะ ก็ยักษ์กูเปลันตอนนี้จะมีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ เผื่อท่านใดสนใจยักษ์กูเปลัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์สวยมากนะคะ ไม้ชนิดนี้เป็นไม้กัดสีค่ะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่ว่าพอกัดแล้วนี่ค่ะ สวยมาก แล้วก็ใบเขาจะมีความพิ้วแต่ละใบไม่เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้คือเรืองพระนารายณ์ตอนเด็กๆก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ มีใบล่างให้ชมไหมนี่นี่นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเขียวแล้วก็จุดนะคะ แต่ว่าโตขึ้นพื้นก็จะกัดชมพูนะคะ ด้านล่างเรืองพระนารายณ์อันนี้จะเป็นอ่าสบายนางฟ้านะคะนี่อันนี้ก็โทนชมพูเหมือนกัน กัดเต็มก็สวยนะคะ อันนี้คือสบายนางฟ้า ตอนนี้จะมีสี่นิ้วแบ่งต้นละหนึ่งร้อยนะคะ นี่ค่ะอันนี้คือสบายนางฟ้านะคะ ตอนเต็มฟอร์ม นี่เห็นแก้วโกเมนพอดีเลยนะคะอันนี้คือมัจฉานุนะคะมัจฉานุ นี่มัจฉานุจะไปเหมือนหูกระต่ายกว้างนะคะแต่ใบเรียวยาวสวยนะคะ อันนี้บอนเก่ามัจฉานุอ๋อนี่ค่ะอันนี้คือแก้วโกเมนนะคะเขาจะเป็นใบแดงๆเนี่ยเดี๋ยวหนูจับขึ้นมาด้านบนก่อนนะคะนี่ค่ะได้แล้วนี่นะคะอันนี้คือแก้วโกเมนนะคะตอนนี้ยังมีแบ่งนะคะสี่นิ้วอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะแก้วโกเมนเป็นไม้เก่านะคะโทนจะออกแดงนะคะเนี่ยค่ะ นี่นี่ค่ะเจอต้นที่ไม่หล่อแล้วนะคะ เพราะว่ากอนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะพ่อเขาเตรียมไปประกวดเขาเลยไม่หล่อน้ำไว้นะคะแต่ว่าน่าจะไม่ได้ไปนะคะกอนี้ อันนี้คือปีกกินนารีนะคะปีกกินนารีก็ตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งนะคะต้นละหกสิบยังสามารถสั่งได้นะคะมีจำนวนนะคะเผื่อท่านใดอยากเอาไปทำใส่กอก็ได้นะคะสำหรับปีกกินนารีนะคะเป็นไม้ตับเดียวกับนาคราชนะคะ นี่ค่ะทรงใบปีกกินนารีนี่เป็นเอกลักษณ์มากนะคะ ข้างๆนี่จะเป็นหมอปริญญานะคะหมอปริญญา นี่ นะคะเป็นไม้เขาเรียกไม้ป้ายนะคะไม้ป้าย ตับหมอนะคะตับหมอนี่ส่วนใหญ่หูใบจะชิดไม่ก็เกยกันนะคะจะสวยมาก นี่ค่ะ ก็ตอนเด็กๆมันจะออกแค่สองสีนะคะก็คือเขียวป้ายชมพูนะคะแสงกัลปพฤกษ์ค่ะ นี่ช่วงนี้เขาออกดอกนะคะมันก็เลยนี่กำลังออกดอกกันใหญ่แล้วนะคะมันก็เลยใบเล็กลงนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาบอนสีออกดอกนะคะใบใหม่ล่าสุดอ่ะจะเล็กลงนะคะเผื่อท่านใดสังเกตบอนสีของตัวเองเอ๊ะทำไมใบเล็กลงนะคะก็อาจจะออกดอกอยู่นะคะ ถ้าใครไม่ได้ผสมนะคะตัดทิ้งได้เลยนะคะสำหรับดอกนะคะ นี่ค่ะตัวนี้มีพี่ๆถามกันมาเยอะเลยนะคะอันนี้คือมังกรทองแบบอ่าเขาเรียก แบบใบยาวนะคะเขาจะมีแบบกาบด้วยนะคะแล้วก็แบบใบยาวด้วยนะคะ นี่ ใบยาวจริงๆนะคะแล้วก็สีเขาจะแดงๆขอบใบผิวๆด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีแบ่งอีกนะคะหนูจะมาอัปเดตให้นะคะสำหรับอ่ามังกรทองแบบนี้นะคะนี่ค่ะอันนี้คือสะเก็ดดาวนะคะ สะเก็ดดาวเป็นไม้โทนเข้มนะคะเม็ดชมพู สวยมากเลยตอนนี้ลูกน่าจะกำลังออกนะคะเหมือนเมื่อวานแม่บอกว่าเริ่มลงปลูกไปให้แล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยักษ์ตีเมฆนะคะยักษ์ตีเมฆก็ยังมีแบ่งนะคะสี่นิ้วจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะสำหรับยักษ์ตีเมฆค่ะอันนี้ลูกไม้ผสมพรพะล่วงนะคะสีเขาจะเวลาโตเนี่ยค่ะที่หนูบอกสีออกเพิงๆคือเขาจะออกลายเปิดๆมาแต่ละใบไม่เหมือนกันนะคะนี่เป็นลายๆมานะคะเหมือนลายไม่ไหม้หน่อยนะคะ เพราะว่าตอนเด็กอาจจะออกสีน้ำตาลล้วนเลยนะคะอันนี้คือลูกไม้พรพะล่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหลมทองนะคะแหลมทองแหลมทองเป็นไม้กัดสีนะคะประเภทแหลมทองนี่จะเป็นเขียวมะกรแล้วก็จะกัดสีออกชมพูนะคะสำหรับแหลมทองตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วห้าสิบบาทนะคะ แววมายุราเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเต็มฟอร์มนะคะเขาจะไม่เหลือความเขียวเลยนะคะ นี่อันนี้ก็หมอยอดเดชนะคะหมอยอดเดชนะคะหูใบจะไม่ชิดก็เกยกันไปเลยนะคะสำหรับตระกูลหมอก็อันนี้จะมีแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสำหรับหมอยอดเดชไซส์สี่นิ้วนะคะ พญาพันวังนะคะพญาพันวังตอนนี้ก็จะมีไซส์สี่นิ้วแบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะสำหรับพญาพันวังก็จะเป็นไม้เก่านะคะ นี่ค่ะเดินมาพอดีอันนี้เจอหนุมานคุกฝุ่นอยู่นะคะ แต่ตอนนี้จำนวนหนูยังไม่มีแบ่งนะคะ นี่สวยมาก แล้วก็อันนั้นจะเป็นอ่านารายปราบจักรวาลนะคะนี่ค่ะ นี่ นะคะไม้ขาวต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะไม้เมล็ดยังไม่เคยผ่าเลยนะคะแต่ว่าเหมือนพ่อเขาจะ อ่ากะว่าจะเอาไปผ่าบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็จะไม่ได้ผ่าทีเดียวหมดนะคะเพราะว่ามันเยอะเลยนะคะ สุนทรภู่นะคะสุนทรภู่นี่ สวยมากเลยสุนทรภู่นี่เป็นไม้ที่ทนทานมากนะคะ ใบแข็ง เขาเป็นไม้ที่ชอบนอกตู้นะคะสำหรับสุนทรภู่นะคะ นี่ นี่ค่ะ เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์ให้ไปแปดสิบบาทนะคะจะเป็นไม้กระดูกนะคะสำหรับอันนี้พอโตขึ้นเส้นใบชัดค่ะพญาพันวังนะคะอันนี้ต้นละสี่สิบบาทนะคะพญาพันวัง อันนี้กุมภกันนะคะห้าสิบบาทนะคะสำหรับกุมภกันเป็นไม้ใบยาวโทนแดงค่ะสาวลับแลนะคะสาวลับแล อันนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับสาวลับแลนะคะเมืองพิจิตรนะคะเมืองพิจิตรอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเมืองพิจิตร นี่ค่ะ นี่อันนี้แดงมากนะคะเปาบุญจิ้นนะคะต้นละแปดสิบบาทเป็นไม้เก่าโทนแดงรามสูรนะคะอันนี้ต้นละแปดสิบบาทนะคะรามสูรนี่เขาเป็นไม้กัดสีนะคะสีก็จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะอันนี้มังกรหยกนะคะมังกรหยก นี่ข้างในชมพูขอบเขียวนะคะมังกรหยกให้ไปอยู่ที่ต้นละอันนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะมังกรหยกค่ะสบายนางฟ้านะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะก็จะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะแต่ว่าเขาจะแจ่มขึ้นเรื่อยๆเวลาโตเต็มที่นะคะ เลิศมงคลนะคะเลิศมงคลอันนี้โทนแดงเลยนะคะให้ไปต้นละแปดสิบค่ะเทราปตีนะคะอันนี้ให้ไปเก้าสิบบาทนะคะเทราปตีก็จะเริ่มเปิดด่างมาบ้างแล้วนะคะนี่ค่ะเป็นทรงใบยาวนะคะนาลีบูรพานะคะอันนี้ต้นละห้าสิบนะคะสำหรับนาลีบูรพาก็จะเป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นนี้นะคะพ่อบอกว่าเขาผ่ามาแล้วมันออกป้ายด้วยนะคะออกม่วงอมชมพูนะคะต้นนี้ขอราคาเจ็ดสิบบาทนะคะสีสวยมากนะคะ ม่วงมหาการนะคะม่วงมหาการให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับม่วงมหาการสีแจ่มนะคะแล้วก็มีเม็ดขึ้นด้วยนะคะดาบซามูไรนะคะอันนี้ก็ต้นละแปดสิบบาทนะคะเป็นใบไผ่ที่ออกเรียวยาวมากนะคะ บวรรัตนโกสินทร์นะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะนี่ค่ะบวรพื้นเขาจะขาวนะคะ นางจามเทวีนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นพื้นออกแดงๆนะคะ หนุมานหาวนะคะ นี่ต้นละอ่าหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้หายากนะคะหาวอันนี้หมอยอดเดชนะคะหมอยอดเดชอันนี้ต้นละแปดสิบนะคะหมอยอดเดชจันฉายนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะจันฉายก็จะเป็นพื้นขาวในชมพูค่ะปีกกินนารีนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะอันนี้สีเขาจะมาแต่เด็กเลยกวนอิมนะคะไม้โทนขาวนะคะกวนอิมนี่เขาจะเป็นทรงใบเรียวยาวด้วยนะคะต้นละสี่สิบบาทค่ะอันนี้พวงซับนะคะ พวงซับให้ไปแปดสิบนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้ออกโทนส้มๆด้วยนะคะไก่แดงนะคะไก่แดงต้นละอ่าอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบนะคะสำหรับไก่แดงทองประกายแสดนะคะอันนี้ห้าสิบบาทนะคะสำหรับทองประกายแสดก็กัดสีมาแล้วนะคะอันนี้เพชรเจ็ดสีแบบด่างนะคะแต่ว่าด่างไม่เยอะแล้วก็เม็ดขึ้นแล้วนะคะอันนี้ให้ไปสี่สิบบาทนะคะเนี่ยค่ะอันนี้แววมายุรานะคะ ก็เขาจะเริ่มกัดมาเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับอันนี้ก็จะให้ชมนะคะว่าตอนเด็กๆนะคะเขาจะเป็นพื้นออกขาวมาก่อนนะคะแล้วก็กัดมาเรื่อยๆเลยเป็นกัดออกชมพูนะคะแววมายุราก็จะเป็นไม้เก่านะคะนี่อันนี้หนูก็มีแบ่งต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับแววมายุรานะคะสี่นิ้วนะคะเดี๋ยวพาไปชมค่ะนี่ต้นนี้นะคะกำลังแทงหน่ออีกเพียบเลย อันนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะป้ายสวยนะคะดารานพรัตน์อันนี้ก็ให้ไป หนึ่งร้อยบาทนะคะ ดารานพรัตน์ฟอร์มเขาจะสวยค่ะ นี่นะคะ นิยมประกวดค่ะ ไม้โทนแดงนะคะอันนี้มีชื่อว่านาคราชนะคะ นาคราชให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับนาคราชจะเป็นไม้แดงเงาเงาเลยนะคะ ตับเดียวกับฮองเฮานะคะกวนอูเนี่ยค่ะ อันนี้จะจัดอยู่ในตับเดียวกันเลย ไม้โทนแดงนะคะค่ะอันนี้นางสวาหะนะคะ ต้นนี้กัดเยอะมากเลยนะคะ ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับนางสวาหะก็จะเป็นแม่หนุมานนะคะ อันนี้เป็น ไก่แก้วมาลัยทองแต่ว่าเขาเป็นตัวแผงนะคะ อันนี้เขาจะแผงเป็นเม็ดชมพูนะคะ ปกติแล้วไก่แก้วมาลัยทองเม็ดจะแดงนะคะ ตัวแผงให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ กัดลายสวยมากเลยนะคะ หนูขอเรียกว่าไก่แผงแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนพเก้านะคะ นพเก้าอันนี้สวยนะคะ นพเก้ายิ่งโตนะคะ เขาจะมีสีเพิ่มขึ้นแล้วก็ใบผิวๆนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสำหรับนพเก้าอันนี้มีจำนวนนะคะ เมืองนครชุมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ แบบป้าย อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะสำหรับเมืองนครชุมนะคะ ป้ายสวยค่ะ แบบไม่ป้ายก็มีแบ่งนะคะเผื่อใครชื่นชอบนะคะ อันนี้ก็ให้ไปสี่สิบบาทนะคะสำหรับเมืองนครชุมไม่ป้ายค่ะ พันดาวนะคะ พันดาวต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับพันดาวนี่เขาจะเป็นไม้พื้นขาวแล้วก็เม็ดเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเม็ดจะขึ้นอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกัดสีละเลือชมพูค่ะบนพื้นขาวนะคะ อันนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ ป้ายสวยนะคะ ดารานพรัตน์อันนี้ก็ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ดารานพรัตน์ฟอร์มเขาจะสวยค่ะ นี่นะคะ นิยมประกวดค่ะอำนาจนะคะอำนาจ อันนี้ก็ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยนะคะ เป็นไม้ที่ทรงใบสวยนะคะนี่ นะคะ ต่อไปนะคะอันนี้พลอยชมพูนะคะ นี่ใครชอบไม้โทนเข้มนะคะอันนี้ฮอตฮิตมาก ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับพลอยชมพูค่ะ อันนี้ไก่อมรินทร์นะคะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ เขาจะกัดหน้าออกชมพูนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ ไก่อมรินทร์นะคะ นี่ค่ะอันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะ จะเห็นได้ว่ากัดมาแล้วด้วยนะคะ ต้นละหกสิบนะคะสำหรับม่านนางพิมพ์ก็จะกัดชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์เขานะคะ นี่ ค่ะ เขาสามารถกัดได้ทั้งใบเลยนะคะ ต้นละหกสิบบาทที่หนูมีแบ่งเนี่ยค่ะ ก็กัดมาแล้วนะคะ ต้นโตนะคะ นี่อันนี้ตับเดียวกับนาคราชนะคะ เขาจะมีความคล้ายกันนะคะ แต่ถ้านาคราช ใบเขาจะออกเรียวกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นด่างเกยชัยนะคะด่างเกยชัยเขาจะเป็นไม้ออกเปิดๆนะคะก็บางท่านเรียกจระเข้นะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละแปดสิบบาทนะคะด่างเกยชัยเพชรเจ็ดสีนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเพชรเจ็ดสีต้นนี้เขาจะมีแบบที่ไม่ด่างคู่กันมาอีกหนึ่งต้นด้วยนะคะได้ทั้งแบบด่างแล้วก็ไม่ด่างเลยแพ็คคู่ค่ะหลวงปู่อำนะคะอันนี้ต้นละหกสิบบาทนะคะตอนเด็กๆเห็นเขียวแบบนี้เวลาโตสวยมากนะคะเขาจะกัดสีออกชมพูขาวเขียวนะคะเริ่มกัดมาแล้วค่ะเหลืองสุรีฉานนะคะอันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะเหลืองอันนี้ก็จะเป็นจุดแดงๆกระจายทั่วเลยนะคะม้าเฉียวนะคะม้าเฉียวอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบนะคะสำหรับม้าเฉียวค่ะนี้เป็นงามวงวานนะคะงามวงวานต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะสำหรับงามวงวานค่ะ นี่ค่ะพามาชมปีโขงนะคะนี่ปีโขงต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเขาจะกัดแดงมาแล้วนะคะนี่ อันนี้ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะเวลากัดสีนะคะพื้นเขียวที่เราเห็นเนี่ยจะจะกัดอีกนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะเวลาอยู่รวมกันก็สวยนะคะอันนี้เป็นไม้ที่ออกโทนน้ำตาลแดงนะคะหรือสีเลือดหมูประมาณนี้นะคะก็ท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้ชมค่ะก็จะมีแบ่งต้นละสามสิบห้านะคะเนี่ยค่ะต้นละสามสิบห้าบาทค่ะ นะคะหมอปริญญาจะมีไซส์สี่นิ้วนะคะตอนนี้ฟอร์มประมาณสามใบนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะตอนนี้ก็จะเริ่มโตกันแล้วค่ะเนี่ยค่ะอันนี้องค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะนี่ นี่นะคะใบนี้ก็ใช่ค่ะ ตรงนี้มันเลี้ยงอยู่ตรงหัวมุมนะคะสวยมาก เนี่ยค่ะอันนี้องค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะนี่ นี่นะคะใบนี้ก็ใช่ค่ะ ตรงนี้มันเลี้ยงอยู่ตรงหัวมุมนะคะสวยมาก นี่คือพญาสุรเสนนะคะ เป็นลักษณะไม้ใบยาวนะคะก็ตัวนี้จะมีแบ่งห้าสิบบาทนะคะก็นี้กันหาชาลีนะคะกันหาชาลี นี่ ก็นี้ต้นลูกยังมีแบ่งนะคะเป็นไม้เก่าต้นละเจ็ดสิบเนี่ยค่ะ เวลาแก่ตัวนะคะป้ายเขาจะชัดขึ้นนะคะสำหรับองค์หญิงทอฝันนะคะ นี่อันนี้คือไก่แดงนะคะตอนเต็มฟอร์ม นี่ค่ะอันนี้ชินบัญชรนะคะหน้าเขาเวลากัดนะคะอันนี้คือหน้าต้นฉบับเลยนะคะหรือว่าบางท่านเรียกหน้าม่วงนะคะนี่ค่ะหนุมานหาวนะคะเขาก็จะเป็นพื้นขาวแล้วก็เม็ดแดงนะคะอันนี้คือโตเต็มที่ของเขาแล้วนะคะนี่ก็ต้นลูกตอนนี้ก็ยังมีแบ่งนะคะเผื่อใครอยากได้ไปสะสมนะคะหนุมานหาวค่ะอันนี้ก็จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะตอนเต็มฟอร์มนะคะก็ นี่ค่ะกัดเต็มๆนะคะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะตอนนี้ก็จะมีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะเริ่มกัดมาแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้กัดเต็มเท่านี้นะคะเพราะว่าเขาจะกัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะอันนี้คือ พรหลวงพ่อเหลือนะคะสวยมากแล้วก็ไม้ตัวนี้นะคะ ทนมากนะคะ กว่าจะทำนิ่งนะคะนานมากแล้วก็ไม้คือพ่อเขาต้องการให้เป็นไม้ที่ใบแข็งๆนะคะ ค่ะหรือใครสนใจลูกไม้พรพะร่วงแบบต้นโตแล้วนะคะอันนี้จะเป็นอ่าน่าจะมีหัวค่ะสำหรับไซส์นี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกไม้พรพะร่วงอย่างอันนี้ก็มีสองต้นนะคะในกระถาง นี่ค่ะอันนี้ขุนเพ่งนะคะใครสนใจต้นนี้ขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะอันนี้เป็นต้นเดี่ยวนะคะ นี่กัดหน้ามาแล้วค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็สีสวยนะคะเขาไม่มีชื่อนะคะใบแข็งมากขออยู่ที่ราคาต้นนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะสีจะออกเหลือบๆส้มๆหน่อยนะคะ หนูขอเป็นเบอร์ละกันอันนี้ขอเป็นเบอร์สองค่ะอันนี้คืออ่าสีลำพูนนะคะอันนี้ไซส์ฟอร์มสองต้นนะคะกัดสีเต็มที่แล้วนะคะสีสวยมากออกโทนส้มๆนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อันนี้นางกิมิทาเทวีนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนางกิมิทาเทวีค่ะ อันนี้สวยมากเลยนะคะอันนี้คือมนกิติยานะคะมนกิติยาเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะพอเม็ดชมพูขึ้นบนพื้นที่แบบเข้มๆเนี่ยค่ะใบจะแจ่มขึ้นมาเลยนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับมนกิติยาค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะหน้าสวยมากนะคะสีกาญจนาเจนสองนะคะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสีกาญจนาเจนสองค่ะเขาก็จะป้ายมาแล้วแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะนี่โฉมปานนะคะกระถางละหกสิบนะคะโฉมปาน อันนี้เป็นใบไผ่นะคะสีจะออกเหลือบๆแดงหน่อยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะใบไผ่ค่ะอันนี้เป็นไก่แก้วสวรรค์นะคะไก่แก้วสวรรค์กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะอันนี้ก็จะเป็นตระกูลไก่นะคะกัดสีเร็วมากนะคะกัดมาเรียบร้อยแล้วอันนี้คุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับคุ้มทรัพย์สีจะออกโทนส้มๆแดงๆนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นเทพธิดานะคะเวลาโตนี่สีชมพูสวยมากเลยนะคะเขากัดได้ทั้งใบค่ะก็ท่านใดสนใจตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งที่เจ็ดสิบบาทนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมอันนี้พามาชมตอนกัดสีนะคะ นี่ค่ะ ค่ะเหลืองศึกษาศาสตร์อันนี้จะเป็นหกนิ้วนะคะหกนิ้วจะอยู่ที่ราคาสามร้อยบาทนะคะหรือว่าท่านใดสนใจสี่นิ้วจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเหลืองศึกษาศาสตร์ค่ะ นี่นะคะสวยมากเลย นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะอันนี้ไม่ได้พามาชมหลายวันเลยสำหรับสาวเมืองสิงห์นี่เขาจะเป็นไม้กัดสีนะคะนี่หนูให้ดูภาพรวมนะคะตอนเด็กเขาจะเป็นสีเขียวเลยนะคะก็ตอนโตกัดชมพูแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะก็ท่านใดสนใจตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งต้นละห้าสิบบาทนะคะสาวเมืองสิงห์อันนี้จะเป็นน้ำเมืองนนท์นะคะน้ำเมืองนนท์ด่างนะคะ นี่อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะณเมืองนนท์นี่ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะแล้วก็โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ได้เลยนะคะเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะก็มีเก็บเงินปลายทางนะคะใครสะดวกปลายทางก็แจ้งหนูได้เลยนะคะไม่มีบวกเพิ่มนะคะค่าส่งเหมานะคะอยู่ที่สามสิบบาทนะคะเหมาก็คือรับกี่ต้นก็ได้ค่ะพี่ๆสนใจหนึ่งต้นสองต้นสามารถจดชื่อมาได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้หนูลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะมีคลิปลงให้ชมทุกวันเลยนะคะไม้ที่สวนหนูก็จะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดนะคะถ้ามีบางพันหมดหรือว่าทำจำนวนไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะคะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ